สบายดีพี่น้องมันอน,มนี่กรสิบมันบ่มพุนนะพี่น้องเฮ็ดอันดดกกันเลยบ่แลโทรศรพท์บของนักกักสอคักสอแน่ส่วนประกอบก็มีเศษพักอัน,นก็คือเป็นเศษพักที่ว่าห้าตัดแล้วเ้าก็ลกมากอันนี้นะพี่น้องแล้วก็มีพุยมกมะพร้าวส่วนในถุงยางดำก็เป็นเศษอาหารเนะที่ว่ากินเท่ากินแล้วเศษเลือมัน็นเ่าปลาไวเอามาใส่จะนี้ก็เป็นพุยมกมะพร้าวก้อนทัาส์นั่งไปมากก็เอามาแช่ไว้คือแบบนี้นะพี่น้องแช่ไว้คืนหนึ่งสองคืนแหละ เวลาห่านี่เ้าก็เสซเสเสหนี่ให้่านมันเสด็จเอาแล้วก็เอาไปใส่นี่ก็คือขั้นตอนของแต่ละขั้นตอนในเกาตัวนึงเ่าก็สามารถเห็นได้อยู่หาสันเนาะพี่น้องแต่ละสันก็จะมีอันปุ้ยขิงหวานสอบหนึ่งปุ้ยบังเปล่าหนึ่งก็สิประมาณสองขุ่นสองถังเนาะแล้วก็มีอันพักเศษพักก็สิประมาณอยู่ในในเข่งตัวนั้นนะก็สิใส่ได้อยู่สองสันเนาะพี่น้องแบ่งใส่ให้มัน ได้สมส่วนกันแต่ละอันในรอบนี้กัห้ากระดาษอยู่สองขอ้อและเอาไปสองขอ้อตัวนี้ก็เป็นข้อที่สามเอาสามาถบ่มไว้เพื่อเราจะมาใส่ได้มันก็นสิบประมาณอยู่สองเดือนนาะพี่นเองเพื่อให้เห็ดเห็ดให้พุนเท่าได,ได้ได้ที่ละลายหรือว่าให้มันปฏิกิริยากันได้ย่างเป็นเพียมเพาะเหาจะสามารถเอาไปใช้พักเท่าได้ เปนเศษพักค <toys> ือข้ามากัม็สแต่ละ่าดกฮัดแหละกับบดิมบดดเ็เอน้ำมาโได้ก่าคุณเามเปหนหน่บนีผสมลายอันลายแนวเนาะพี่เนาะ ไม่จตงให้ใครพักใครคุยมาคะแหละนักเรียนันีจะเป็นนักเนียถึว่ารู้ว่านักมักถึงเข้ามากว่ามาต่อไปทางหนเข้มข้นเข้มข้นกระค้นเข้ม จากใส่พักใส่คิดว่าขลงไปแล้วก็เอาหิวมาใส่ท่านหนึ่งกับใ่ประมาณสอบหนึ่งน้อพี่น้องหาท่านจะหาสอบเลยเดี๋ยวจะเห็นให้พี่น้องเดี๋ยวเบื้องไร้ขั้งไร้หนแต่ว่ามาเมื่อนีนกับมีบรรยากาศโอกาสดีกับพักเห็นพี่น้องเดี๋ยวเบื้งสบจะนึ่ง สอบละสั้นเต้ละสอบพ็ดสอบสั้นบสั้นหลังจากน,นั้นถ้ากดอนามโพสเหนื่อยเปี่ยโนโพสนดับเปลี่ยนแล้วถ้าเกิม่จัดอีเป็นสั้นที่ช้านทุกซีไปเรืเ่อยๆนะพี่น้องกับประเทศแบบเข้าไปเรื่อยๆประเทศแบบนี้จะเต้นละชัน่วนผสมกับทอเกลทอกัน มีเศษพักไม่คุยบอกข่าวมีมฟุ้งถึงงัวอารมไปแล้วกับอนามาโหดมันเสียเรือมันจะได้ปฏิิจิยญาง่าย,ยเลยค่ะไปถ่ายฟุ้ของเท่านั้นชุ่มชื้นก็สั่งค่ะใช้เวลาอยู่สองเดือนในพี่น้องถามว่าด,ดีไปแทลนะสองเดือนคือว่าอกเสืุ่ณงจะได้ยอดเยีเ่ยม นั่งใจคือเกาพี่น้องนามต่อสีฮดประมาณนี้เนาะฮดไลยมันก็สีเลสเทอฮดทำนี้มันก็ระชิมๆถามว่าเขาเห็ดใดแหละกับซ้ำสีมือเขามาฮดหนามเธอหนึ่งเพื่อให้มันมันชุ่มไปเรื่อยๆพี่เนาะซ้ำสีมือกับมาฮดไปอีกเื่อหนึ่งอันนี้ก็คือวิธีการเทพี่น้องกับยุใกล้กับสีโบเห็นปไนได้กับได้ซ้ำสั่นนะพี่น้องถามว่าแล้วแล้วเบิดกระสีประมาณอยู่หาสั่น มมนก็จะมีพักมีคือคือได้เล่เบาให้พังแล้วเนาะ่วนประกอบกันนี้ก็คือเห็ดเช็ดักในต่อไปก็จะเห็ดอีกรอบที่สี่ก็คือสันที่สี่สำเร็จเป็นทีเรียบร้อยนะพี่น้องได้หาสันเต็มเต็มเลยแต่ละสันก็สิป,ประมาณนี้ไอพี่น้องได้เบิง่งได้ส้มน้ากันเนาะหลังจากเอาเห็ดแ,แล้วแล้วก็วอเอาผ้ามาโปกไว้ทั้งปากจักหนึ่งอาทิตย์พี่น้องให้มันอบเอาแล้ให้มันมีอุณหภูมิห่อน ห้จังเพยอ,ออกอาทิตย์หนึง่งสามารถเอาออกได้เลยนี่ก็สิประมาณนี้นอกพี่น้องวิธีเหตุวิธีทำก็คือได้แรงงานให้พี่น้องได้รับซาบน้ากันแล้วก็ที่โจบไปเท่านี้ก่อนเด้อคิิเนี่ยก็ดีเป็นกำลังใจให้กับวันนี้เด็กพี่น้องคิปดีๆีมีประโยชน์บายบาย